ลมพัดหนาว ลมพัดหนาว สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้กลับมาพ้อผมป๋าแจ๊คแซบเสยกับช่องแซบเสย Official ครับ วันนี้มีเมนูพิเศษได้มาจากงานกาชาดนะครับ นกกระทา นกไข่ เพิ่นบอกว่านกกระทาเป็นนกไข่ แม่นลูกไก่น้อยบ่ล่ะ <laughs> เอากับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มีผักแกล้มนิดหน่อยครับ มาซิมเบิ่ง วันนี้เทื่อแรก เทื่อแรกครับ มากินกันเลย มา บายกันเลย ผมค่อยๆ พัฒนาคลิปไปเนี่ย พยายามถ่ายเพื่อความเป็นตัวของตัวเองนะครับ มันแม่นนกกระทาอีหลีอยู่ คือลูกไก่น้อยล่ะ เพิ่นว่ามีไข่ <laughs> มา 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 พี่น้องมาครับ เทื่อแรกคือกัน เทื่อแรกคือกัน กิน เดี๋ยวกินแบบบ่ต้องจิ้มก่อนนะ ไข่เต็มเลยนะ มันๆ นัวๆ กระดูกบ่แข็งครับ กินได้ทั้งตัวเลย มื้อนี้ลมพัดแฮงครับ นั่งกินตากแดดอยู่หน้าเฮือน มา มาพี่น้องมา จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้าท่า ดีกว่าที่คิดเยอะ คือหลาย เอาทั้งหัว คือลูกไก่น้อยอะ อากาศก็ฮ้อนๆ หนาวๆ ครับ เมื่อวานนี่ฮ้อนนะฮ้อน ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ นั่งกินเบิ่งรถกายไปกายมาหน้าเฮือน ได้มาหลายไม้อยู่ครับ เนาะ เนาะ มา มา คือมีไข่ข้างในเนาะ บ่แม่นลูกไก่น้อยบ่ล่ะ เข้าท่า เข้าท่า เหลื่อมตา <laughs> ยังบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานครับมื้อเนาะ ล้างมาสดๆ หลังสวนเลย ผักแม่บ้านเพิ่นปลูกไว้ คือ ใบไม้ลงเนาะ เรื่องของดู มันๆ นัวๆ กินไปกินมาก็แซ่บอยู่ เพิ่นขายเป็นกองครับ กองละสามสี่ไม้ 90 บาท เอ้ย 50 บาทกองนึง กินกับใบมะกรูดมันทอดมาให้ เข้ากัน เข้ากัน เกือบอยู่บ่ดีพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนจนได้กินยา คือสิเป็นหวัดเป็นไข้ อากาศเปลี่ยน ให้เห็นคักเลยนก <laughs> เพิ่นว่านกกระทาแม่นบ่ กินได้หมดโต แกล้มเครื่องดื่มน้ำมีฟอง น้ำลำไยฟอง จักว่าสิแซ่บ ผมว่าถ้ากินตอนที่เพิ่นซื้อมาใหม่ๆ ตอนที่เพิ่นยังทอดกรอบมา จักว่าสิแซ่บกว่านี้ครับ อันนี้ผมมา ผมแช่เย็นไว้คืนนึง แล้วมาผมมาเวฟให้มันกรอบใหม่ แต่ก็ยังบ่กรอบส่ำเก่าอะนะ ไข่ ไข่ เบิ่งในท้องพี่น้อง พุ้นนะ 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 ไข่อะ แดดส่องตา เหลื่อมตา เทื่อแรกครับ เพิ่นเอิ้นนกกระทาไข่ นกไข่ เทื่อแรกเหมือนกัน การซื้อมากิน ผ่าน เสียดายผักแกล้มบ่หลาย บ่ได้เตรียมไว้ คือ ไข่แตก ถ้ามันกรอบกว่านี้ผมว่าแซ่บกว่านี้หลาย ฝูงบินต่ำแม่เช้าหั่นล่ะ เสียดายผักเครื่องเคียงหลายพี่น้องเอ้ย คือ แขนไม้นะ หมดไปสามไม้แล้ว <laughs> ส่องเบิ่งรถยายไปวัด <laughs> เบิ่งนะน้อง แล้วจะออกไปเฮ็ดงาน บ่มีของเลยช่วง หมดบ่ละคำเนี่ย กินไปกินมาก็แซ่บเหรอ ครับ ครับ อ่ะ ก็เทื่อแรกของการกินนกกระทาไข่ เพิ่นบอก ถือว่าผ่าน โอ้ย แล่นนี่ <laughs> เมนูนี้หาเห็นเฉพาะช่วงมีเทศกาลครับ พวกงานประจำปีจังหวัด งานธาตุ งานกาชาดนะครับ ถือว่าโอเค ผ่าน ราคาไม่แพง กินเล่นกินหัว แซ่บได้ กินกับเครื่องดื่มมีฟอง จักว่าสิเข้ากันเลยครับ เอาแนวใดครับ ฝาก FC ครับ ฝากคนที่เข้ามาเห็นเข้ามาเบิ่ง หากมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับป๋าแจ๊คแซบเสย กับช่องแซบเสย Official นำนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะหาเมนูแปลกๆ เมนูแซ่บน่ากินมาลองพิจารณาลองเบิ่งนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จนสิอิ่ม อ่ะครับ ขอบคุณครับ